สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Rider Gochizo Set ศูนย์หก นั่นเอง สำหรับชุดนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวของ DoraNosuke MitaraMotti และ MogiMaru นะครับ โอเค นั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลย มาครับสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาเป็นซองขนมแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกับ DX Rider Gochizo ชุดอื่นๆนะ เริ่มที่ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของ DoraNosuke นะครับ เป็นโดรายากิไส้ถั่วแดงนะครับผมนี่มีภาพของมาสค์ไรเดอร์กาบุอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น MitaraMotti นะครับผม ตัวนี้จะมาจากมิตาราชิดังโงะนะครับแหมน่ารักมากเลยนะครับตัวนี้ มีหน้าของมาสค์ไรเดอร์วาเลนอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ได้มาก็จะเป็นตัวของ MogiMaru นะครับผม อันนี้ก็เป็นโมจิไส้ถั่วแดงนะครับ มีหน้าของมาสค์ไรเดอร์วามอยู่ด้านข้างนะครับผมรายละเอียดของแพ็กเกจก็ทำออกมาได้สวยงามครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะครับผมว่าเล่นแล้วได้เสียงยังไงบ้างนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะมาดูรายละเอียดของตัวโกจิโซกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับผมกับ DoraNosuke นะครับ ขนมโดรายากิไส้ถั่วแดงนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าน่ากินมากนะครับ <laughs> นี่ก็จะมาเป็นธีมสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ เคลียร์ใสนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาบองแบวมากนะครับผม นี่มีแบบเห็นถั่วแดงอยู่ในปากด้วยนะครับ น่ารักมาก แต่สีนี้ก็นึกถึงโดราเอมอนเหมือนกันนะ <laughs> สีน้ำเงินแดงนะครับ มันก็น่ารักเลยนะครับสำหรับโดรายากิ ตัวต่อมานะครับผมกับ MitaraMotti นะครับ ตัวนี้ก็มาจากขนมมิตาราชิดังโงะนั่นเองนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมากนะครับ คือสีน่ากินมากเลยนะ สีเหมือนแบบซอสที่ราดตัวดังโงะอยู่เลยนะครับ น่ากินครับน่ากิน มาเดี๋ยวลองเปิดดูด้านในกันนะครับ จึ๊บนี่ก็จะมีหน้าของน้องดังโงะเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมกำลังร้องไห้ด้วยคือแบบน่ารักมากนะครับตัวนี้ โอ้โหแบบน่ารักสุดเลยนะครับสำหรับน้องดังโงะของเรานะ มาถึงตัวสุดท้ายของชุดนี้กันแล้วนะครับ กับ MogiMaru นะครับผมนี่เลยโมจิไส้ถั่วแดงนะครับผม นี่สีก็จะเป็นแบบเคลียร์ใสอย่างนี้เลยนะครับ น่ารักเลยนะครับผมมาเปิดดูด้านในกันนะครับ นี่เปิดมาแบบหน้าน้องคือโอ้โห น่ารักดีนะครับนี่โมจิไส้ถั่วแดงนะครับผมก็จะเป็นแบบเนื้อเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ น่ารักครับน่ารัก โอเคนั้นต่อไปแล้วก็น้องๆเนี่ยไปเล่นกับ ดี เอ็กซ์ กันเลยนะครับ
この子はごちそう。俺の眷属なんだ。
こんなごちそう見たことない。何のお菓子のごちそうかな。こんなごちそう見たことない。何のお菓子のごちそうかな。
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Rider Gochizo Set ศูนย์หก นะครับ โดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ สาม ตัวนี้มันเป็นแบบขนมญี่ปุ่นหมดเลยนะทำให้ชุดนี้เนี่ยมันดูแบบ Japanese Kawaii สุดๆเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เอาไปเล่นกับ DX เนี่ยเสียงต่างๆ มันไม่ได้แบบเป็นชื่อขนมนั้นๆนะครับ อย่างตัวของโดรายากิเนี่ยมันก็จะเล่นได้เสียงโอยาสุ ซึ่งมันแปลว่าอาหารว่างนะครับ เหมือนจะเป็นประเภทของขนมซะมากกว่านะ ส่วนตัวของดังโงะแล้วก็โมจิเนี่ยก็เล่นได้เสียง special นะครับ หลังๆก็เหมือนเห็นออกโกจิโซที่เป็นเสียง special มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะหลักๆเราก็เน้นความน่ารักอยู่แล้วนะครับ ไม่เน้นใช้งาน อ่ะแล้วก็สำหรับ DX Rider Gochizo ชุด ศูนย์สี่ แล้วก็ชุด ศูนย์ห้า เนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ข้ามมาซื้อชุด หก ก่อนนะ เพราะว่าชุด หก เนี่ยมันมีตัวของดังโงะนะครับ ซึ่งแบบมันน่ารักมากเลยนะครับ ก็เลยจัดมาก่อนเลยนะครับชุดนี้ แต่ยังไงเดี๋ยวอีก สอง ชุดก็ตามมาแน่นอนนะครับ รอติดตามได้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย